มาอ้า อ้าอยู่แต่เช้าแท้ล่ะ พู้น <laughs> กาอยู่แถวนี้ก็บ่ฮ้อง กา กา คือเขาเดะ อ้า อ้า <laughs> อยู่อินเดีย กาเพิ่นคือจั่งบ่ดำ เป็นสีออกเทาเทาจั่งใดดอก <laughs> หลายคือกัน กาเขาก็ดาย อยู่เมืองอิหยังน้อ บอมเบย์บ่ เอ้อ ใกล้เข้ามาเรื่อยเดะยายตึง อ้า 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 นะ ฮ้วย ถ้ากามาฮ้องอยู่นำบ้านนี่ โอ๊ย เพิ่นว่าคนสิตายพู้นแหล้วถ้ากาฮ้อง <laughs> โอ๊ย ก็มันมีปากเนาะ หม้องอื่นกาบ่ไปฮ้อง เขาก็ยัง บ่ทันได้สิเผากันอยู่นั่นเด้ ว่าซั้นดอก <laughs> หาแต่แนวมาให้เจ้าของกังวลทุกข์เดะ ความเว้าของคนเนี่ย มันมาฮ้องถูกจังหวะคนป่วยสิเบิดนี่ก็ติล่ะ โอ๊ย แม่นอีหลีนะมื้อนั้นกามาฮ้องสองเช้าสามเช้าว่านั่นว่า <laughs> ตาบอดขี้ถูกป่อง หลวงปู่หล้าเพิ่นเทศน์ไว้ ตาบอดขี้ถูกป่อง ว่าแต่พระบอกเลขแม่น บ่แม่น ตาบอดขี้ถูกป่องนั่นนะ เว้าถูกไปนะ คิดไป ของผู้เข้าไปหาพระก็คิดเอาแต่หวยแต่เบอร์เนาะ ผู้มีจิตใจแบบนั้นก็คิดไปแต่หั้น ผู้มีจิตใจใฝ่ทางธรรมก็เพิ่นเฮ็ดอิหยังก็เป็นข้ออรรถข้อธรรม พอได้สอนเจ้าของอยู่ คิดต่างกันเด้ คนเรา ความคิดนี่ล่ะ มันเฮ็ดให้เราสร้างตัวตนขึ้นมาได้ คิดอยู่บ่อยบ่อย ย้ำคิดแต่อยู่แนวเก่า เอาไปเอามาก็เป็นคำเว้าเท่านั้นแหละบัด คิดอยู่เรื่อยๆก็เป็นคำเว้า คิดแล้วเว้าแล้ว อยู่บ่อยๆที่เรื่องเก่าหั่น คิดเรื่องเก่าจนได้เป็นคำเว้า เว้าออกมา ก็เป็นการกระทำตอนแล้วบาด ลงมือทำตอนนั้นแล้วบาด ถ้าคิดไปในทางเป็นกุศล เป็นจังว่า ยกกุศลขึ้นมาวิตกวิจาร มันก็เป็นการกระทำอันชาญฉลาด ปราศจาก เหตุเพศภัยแล้วบาดคิดไปทั้งศีลทั้งธรรม กุศลวิตกวิจารขึ้นมา คิดไปแต่เรื่องนี้ เป็นจังว่า มัน คือกันอยู่หม้องการตัดสินใจนั่นน่ะ สิดีสิชั่วก็อยู่หม้องการตัดสินใจนั่นเด้ ถ้ารั้งความอยากบ่ได้ ลุอำนาจแก่ความอยาก ตัดสินใจเกิด การลักขโมย เป็นว่าเป็นข่าว ผัวกับป๋าถิ่ม บ่มีเงินเลี้ยงลูก ไปลักเนื้อหมูเขาอยู่ในห้าง อุ้มลูกน้อยได้ไปลัก <coughs> เขานำจับได้ บ่มีสิกินเด้ ถ้าเป็นเรื่องจริงก็น่าสงสารอยู่เด้ ถ้ามันเว้าตามความจริง ลักเนื้อมาเขาว่าสิเอาไปขายบ่ บ่ สิเอามาเฮ็ดเนื้อแห้งเนื้อเค็มไว้พอได้ให้ลูกกินลูกสามคน แม่ก็อายุซาวกว่าปีนี่เด้ จั่งว่าชีวิตของคนนี่มัน ต่างกันในการดำเนินไป แต่กี้ก็เป็นข่าว อยู่ทางบุรีรัมย์เห็นบ่นั่นเขาลักลูกชิ้น สิไปให้แม่กินนำ ร้อยเวรเจ้าของคดีนั้นเลาว่าเลาทำคดีมาเป็นยี่สิบปีแล้วเลาว่า คดีนี้เลาหนักใจที่สุดแล้ว <laughs> ที่ว่าจั่งใดนะ คดีนี้หนักใจแรงแล้ว ถ้าว่าตามตัวบทกฎหมายมันก็ผิดเนาะ ลักทรัพย์เนาะ จั่งว่าถ้าเว้าเรื่องความ อยู่รอดของคน นี่แหละมันบ่มีทางออก คิดไปบ่ได้ ก็เลยกระทำผิดย้อนความทุกข์ยากลำบาก ก็มี บางคนลงทุนขอบาดนี้ไปถูกทางเลยบาด ไปนั่งอยู่ในร้าน เขียนหนังสือยื่นให้กับพนักงาน ไปให้เจ้าของร้าน ขอเขาพอได้กินแหน่ว่า ทุกข์ยากลำบาก ไปทำงานก็ถูก ถูกโกงค่าแรงนะ เงินบ่มีสิให้ลูกกิน ขอ โอ้ย เจ้าของร้านเขาก็ใจดี เฮ็ดกับข้าวกับหยังให้ สงสารนะ โบราณเพิ่นจั่งว่า ซื่อกินบ่หมด คดกินบ่นานนะ เราก็เคยทุกข์ ไปอยู่กรุงเทพจั่งซี้ คนอีสานบ้านเราไปกรุงเทพนี่ บ่ได้ว่า บ่ได้ว่าไปทำงานเดะ ไปหางานทำ <laughs> ไปหางานทำ ไปหางานทำกับไปทำงานมันสิต่างกันเดะ ผู้เพิ่นไปทำงานนี่เพิ่นมีงานรองรับอยู่แล้วนะ ไปก็ได้ทำงานเลยนะ แต่ว่าเรานี่ไปหางานทำ เงินไปแต่บ้านนี่ก็เหลือค่ารถไฟก็ร้อยบาท สองร้อยบาทเท่านั้นแหละ ไปก็สถานที่รองรับคนรองานก็หมู่พวกกันติล่ะ หมู่พวกญาติมิตรกัน ไปอยู่บ้านเขา อยู่ห้องเขานำเขา วัฒนธรรมตัวนี้ก็ดีอยู่เดะ คนอีสานบ้านเรานะ เบิ่งแยงกันเดะ เช้ามาพวกหมู่เขามีงานเขาก็ออกไปทำงาน เราก็เลาะไปหางานทำ <laughs> หาสมัครงาน ผู้นั้นให้ข้อมูล ให้ที่ทำงานก็ไปสมัคร สมัครไว้แล้ว ลางเทื่อเขาก็บอกนะรออาทิตย์หนึ่งเด้อ จั่งซี้นะ รอเขาสิเรียกตัวไปทำงาน ในขณะรออยู่นั่นก็มาพักอยู่ห้องนำหมู่นะ หมู่ที่ล่ะเป็นผู้ดูแล เรื่องหม้องนอน หม้องกิน บ่ได้รองาน มีเงินเขาก็หยิบยื่นให้ พอได้ไปซื้อกิน ยามเที่ยงจั่งซี้นะ มื้อหนึ่งคิดว่าหม้องอยู่มันใกล้วัดหั้นนะ เอ้อ สิไปหากินข้าววัดก่อนนะ <laughs> คิดเห็นเราเป็นสังกะรีวัดแต่เป็นเด็กน้อยเนาะ วัดอยู่กรุงเทพแม่นสิของกินหลายแล้วเนาะ ว่าเข้าไปในวัดบ่รู้จักสิไปกินหม้องใด จักพระเพิ่นคือจั่งอยู่กุฏิไผกุฏิมัน อยู่คือจั่งบ้านจัดสรรนี่ จักหม้องกินข้าวสิอยู่หม้องใด บ่รู้จักสิไปขอกินเลยนะ กลับออกมาซื่อซื่อ บ่คือวัดบ้านเรานะ <laughs> ได้เข้าไปวัดในกรุงเทพครั้งแรกก็ญ้อนอยากไปกินข้าววัดนั่นนะ เป็นจั่งซั้น ซ้ำสิได้งานทำบัด เออ จั่งว่าไปหางานทำ ไปหาทำงาน กับไปทำงานนี่มันต่างกัน ส่วนมากลูกอีสานบ้านเราผู้ไปขายแรงงาน ผู้เข้าไปใหม่ก็ต้องไปหางานทำนะ ไปหาทำงาน ไปหางานทำ บางคนอยู่โดนหลายท้อใจ บ่ได้ทำ หมู่ส่งค่ารถกลับมาบ้านนอก ต่างจังหวัด ภูมิลำเนาบ้านเกิดเจ้าของคือเก่าก็มีนะ เป็นจั่งซั้น มันบ่แม่นว่าสิประสบผลสำเร็จง่ายง่ายเดะ ความอดทนนี่มันจั่งสำคัญ ความอดทนนี่สำคัญ จั่งว่าเห็นคุมื้อเขาก็นิยมแห่นาคนะ หน้าบวชมา แห่นาค บางหม้องนี่แห่เอาคือสิตาย จักสิได้บวชหรือบ่ได้บวช ทางภาคเหนือ จับใส่แสกโยนขึ้นอยู่ว่าซั้น นาคผ้าผูกจับสองข้างเรื่องหน้าเรื่องหลัง <laughs> บ่เป็นตาได้บวชพะโล้ ประเพณีม่วนมื้อนี้ก็น่าสิพอยกเลิกอยู่หรอก บ้านเมืองมันเจริญขึ้นแล้ว แนวใดมันบ่เป็นสาระบ่เป็นประโยชน์ก็ควรจะเลิกไปอยู่หรอก เห็นบ่บางประเพณีก็บิณฑบาตแต่หกทุ่มตีหนึ่งพู้น เป็นประเพณีเพิ่นว่า เราก็เอาประเพณีมานำพุทธศาสนาไปเบิด บางหม้องบางที่นะ บ้านบางหม้องเห็นเขาแห่ มีรถแห่รถหยัง เพิ่นว่านาคอนาถาไม่ต้องแห่ก็บวชได้ ย่างรอบโบสถ์เพิ่นก็บวชคือเก่า แห่แห้งกันนะบ้าน บ่มีเครื่องเสพเครื่องงันนั่นน่ะ อยู่ในเส้นทางของการแห่คือกันเนาะ เพิ่นยังจั่งพร้อมแล้วจั่งบ่พากันย่างเข้าโบสถ์โลด อุปัชฌาย์กับอุปัชฌาย์ต้องมีบทบาทพอสมควรในเรื่องนี้ก็ดีนะ กับบวชออกมาแล้ว โอ๊ย แม่ออกแม่ตนพี่น้องเพิ่นเอา เอา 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 ตกโต๊ะตายซะล่ะ ห่วย เป็นหยังคือสิหลับสิง่วงนอนอยู่เบิดคืน คือกันกับเพิ่นว่ากินกาแฟแก้ง่วงนั่นแหละ ตื่นมายามเช้าถือแก้วกาแฟจ๊อกๆแจ๊กๆมันสิมาง่วงเฮ็ดอิหยังมึงนอนเบิดคืน <laughs> ยังว่าให้มีสติอยู่ตลอดยังว่า อย่าสิให้มันข่มคอเราแรงหลาย ถีนมิทธะ ความง่วงเหงาหาวนอนมันกล่อมใส่กันดีคือหยังตั่วล่ะ ถ้าตัวนี้เข้าไปกางกั้นไว้นะ โอ้ย บ่สามารถสิเข้าถึงคุณงามความดีได้เดะ เพิ่นเว้าเรื่องดีดี บรรยายเรื่องดีดีสู่ฟังมันก็บ่เข้าแหล้ว มันถูกกล่อมคุมขมุกขมัวอยู่นั่น มันบ่ตกฝนนั่น มันน่ะฟ้าขมุกขมัวอยู่ ไผสิกล้าเอาบักม่วงแผ่นไปตากเนาะ แม่นบ่ล่ะ ก็จั่งซั้นแหล้วเนาะ นี่คือกันแหล้ว พยายามจำคำครูอาจารย์ไว้ เอาชนะมันให้มันได้ พระเณรนี่ ถ้ามันจมอยู่กับความง่วงเหงานอน บ่ยอมกินฮอดข้าวพู้นเดะ อดอาหารบ่แม่นหยังเดะ บอกครูบอกอาจารย์อดอาหารญ้อนขี้คร้าน ก็มีเดะ ความขี้คร้านมันยอมอดพู้นเดะ บ่ธรรมดาเดะ เห็นบ่ลูกเต้าเรามันนอน ตะเว็นทางดากมันก็บ่ตื่น พู้น จักสิว่าจั่งใดนะ ทั้งโลกคือกัน ถ้าจมอยู่กับความง่วงเหงาหาวนอน ถีนมิทธะ โอ้ย ไปเป็นยามรักษาความปลอดภัยเขาก็ไล่ออก หลับยาม มันว่ายามนาย ยามมาตรวจเขาก็ไล่ออกพู้นน่ะ เตือนแล้วบอกแล้ว ก็บ่เลิกจักเทื่อ บ่ให้คุณกับเราเดะ ความง่วงเหงาหาวนอนมีแต่ให้โทษ เป็นฆราวาสก็ให้โทษ ถ้าจมอยู่กับมวลหมู่นี้ เข้ามาสู่เส้นทางการปฏิบัติ ก็บ่สามารถที่ซึมซับเอาคุณงามความดีไปได้เดะ มันมีความง่วงเหงาหาวนอนอยู่หั้นนะ จั่งว่าเราต้องระวังหลายเติบอยู่เดะ ของมวลหมู่นี้นะ อย่าสิให้มันกล่อมเรานะ เพิ่นจะว่าให้มีสติปัญญาอยู่ตลอดเวลา ดูแลมันอยู่ตลอดเวลา คือจั่งเรามีสติกั้นอยู่ มันสิง่วงก็รู้จักวิธีป้องกัน เพิ่นก็บอกอยู่แล้ว อย่าไปกล่อมนำมันเดะ เมินตาขึ้น มองตรงตรง ทอดสายตาไปไกลไกล หาวิธีลูบหน้าลูบตาเจ้าของ ถ้ามันหนักหนาสาหัสไปนั่นก็ให้ ล้างหน้าล้างตาพุ่นตัว ปานนั้นพุ่นเด้ ความง่วงเหงาหาวนอน บ่ได้ก็ไปจมอยู่หั่น เป็นฆราวาสก็พวกบ่พอกินพออยากมันสิเอาแต่นอนนั่นนะ นอน แค่ไม้ไผ่เหลี่ยมม่งๆนั่นแหละอยู่กับลางเฮือนนั่น <laughs> พลิกซ้ายพลิกขวา คอศอกนี่ ผู้ลางคนนอนคืออั่น นอนคือ นอนคือกบนี่ คอศอกนี่ซ้ายขวานี่ดำเบิดมันถูแต่อยู่เตียง <laughs> นั่นก็มีคือกันเด้อ ทิ้งมันไปให้มันได้ ความง่วงเหงาหาวนอนนี่นะ ถ้าหลับลงไปแล้วมันสิมีประโยชน์อีหยังเด้อ ประสาททั้งหลายมันก็ หลับตามโลดนั่นเด้อ จั่งว่าต้องคิดดีๆหลายเติบอยู่ได้เรื่องของม่วนบัดนี้ จั่งว่าบอกกันสอนกันก็สิสอน เอาขั้นพื้นฐานนี่แหละให้มันได้ซะก่อนนั่นนะ ก่อนสิก้าวไปขั้นต่อไปก็ สร้างพื้นฐานให้เราให้เข้าใจซะก่อนนั่นนะ มันบ่แม่นเรื่องง่ายเดะที่เข้ามาหาอรรถหาธรรมนี่ เห็นบ่แต่กี้หลวงพ่อหนึ่ง เฮามาบวชใหม่ๆก็มาหาครูอาจารย์เนาะ มันสิ ซาวกว่าสามสิบพรรษาพู้นแหละ เลาก็สึกไป ใจบ่ถึงอรรถถึงธรรม สึกไปก็เที่ยวมาบวชเที่ยวสึกอยู่หลายรอบนะ รอบ รอบว่างหั้นนี้บวชได้สองพรรษาไปเห็นกันงานฉลองโบสถ์ บาดได้เราสิเราก็คนบุคลิกเงียบๆขรึมๆบ่ค่อยอันนี้ปานใดก็ได้ถามเลาอยู่นะ เลาก็ บ่ได้มีทิฐิมานะอิหยังมากมายดอก เลาก็ไหว้ก็กราบอยู่ ของเราบวชใหม่เราก็ได้สองพรรษา กลับจากงานฉลองโบสถ์มาโบสถ์ มาฉลองโบสถ์เห็นหมู่เห็นคณะเห็นครูเห็นอาจารย์ได้ฟังเทศน์ฟังธรรม แทนที่ใจมันสิดื่มด่ำไปในอรรถในธรรมบ่แม่น ไปเห็นขวดเปล่ามันหลายนะ คนหลายพระหลายขวดเปล่าอยู่ถังขยะใส่ถุงขยะ มันหลาย คิดอยากสึกสิไปขายของเก่าบาด <laughs> คือสิมีเงินมีทองคิดไปแล้วนะ สึกเลยบาด สึกไปกับ เมียก็เอาเมียเก่า อยู่นำเมีย เอานาเข้า ธอ กอ สอซื้อรถซื้อหยังแล่นซื้อของเก่าบาด ไปบ่รอดอีก นี่มาบวชอีกแล้วนี่ <laughs> โอ้ยก็เลยเว้าให้เพิ่นหมู่เพิ่นฟัง ผู้ซื้อของเก่าเขาบ่แม่นคนทึ่มคนซื้อช้าเดะ คนฉลาดเดะคนซื้อของเก่านี่ว่าซั้นดอก ฉลาดรู้ราคาของต้นทุนที่ซื้อ ฉลาดเลือกเฟ้นแนวใดมันสิเฮ็ดให้ของมีราคาขึ้น แล้วก็ขยันเด้อเด้ว่าซั่นดอก สำคัญตัวบ่ได้ บ่ได้มีอีโก้ติดโตไปนั่นนะ บ่ได้ว่างานเจ้าของต่ำนั่นนะ ถ้าผู้ใดมีความฉลาดแบบที่เว้ามานี่ ประสบผลสำเร็จในการซื้อของเก่าโลดว่าซั่นดอก ของแต่ละอย่างราคามันก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเด้ว่าซั่นดอก ขวดนี่คือกัน ก็บ่แม่นว่าขวดทุกอย่างสิราคาเดียวกันหมดเด้ว่าซั่นดอก แต่ผู้บ่รู้เรื่องสิเป็นจั่งใดล่ะบัด หลวงพี่นั่นก็สึกไปไปเห็นขวดเปล่าหลาย <laughs> แรงจูงใจของการสึกรอบนั้น หลังจากบวชมาสองพรรษา แรงจูงใจคือเห็นขวดเปล่า อยากสึกออกไปเป็นพ่อค้าของเก่านะ <laughs> สุดท้ายไปเอาหน้าก็ ธกสซื้อรถซื้อหยังแล่นซื้อของเก่า ไปบ่รอดอีก กลับเข้ามาบวชอีก <laughs> โอ้ย สิเป็นอิหยังอีกดอกบาดนี้ จักสิว่าจั่งใด เออ นี่ล่ะ ผู้ลางคนก็สึกญ้อนเงินแม่นบ่ <laughs> ผู้ลางคนก็สึกญ้อนผู้หญิงเห็นบ่ แต่ว่าเพิ่นนี่บ่มีแนวนั้น บ่มีแนวนั้นจูงใจนะ ขวดเปล่าจูงใจ <laughs> เออ สึกไปก็บ่เป็นอันตรายกับไผนั่นนะ พวกมีเงินมีผู้หญิงแล้ว โอ้ย สึกไปก็เป็นเรื่องเป็นราวนำเซาะนำหยังกันแล้วล่ะบาด <laughs> บ่จักทิดอาจทิดแย้มแม่นบ่ หมอทิดอาจก็จักไปไสนะ เขาล่ะบ่นำหา ไปนำหา ไปนำหาผู้หญิงผู้นั้นบาด ไปนำหามันเฮ็ดหยังหมอ คือว่านำหาหมอทิดอาจจั่งซี้นะ เออ เป็นสำคัญอยู่ในเรื่องนี้ก็ได้ อ้าว บอกให้ฟังไปซั้นละ